หยุดหยุดทั้งนี้บ่
อยู่ฝ่ายเสียงน้ำก็ล้นอยู่ได้มันไหลมาใส่ สายยึด
ไม่บวมแล้ว ไม่บวม ทำไมมันบวมล่ะมันไม่ได้ใช้งานอ่ะ
เอาผงชูรสทั้งคู่เลยนี่น้ำตาลเหรอ
น้ำตาลตกลงห่าง นี่
อืม
เนี่ยนะ
ไหน
โอ้ย
<laughs> ตำ
นั่นเมเก้งนั่นเมมันตกนี่
แม่ว่ามันมีมีดอยู่ใน ตะกร้าแม่เอามากูด้วย ทำนะ
กินเก้งกินข้าวบ่นี่จำเจ้าประเดกเนี่ย
ทำไม เอาก็กินโลกินได้ถึงไม่ได้กินตั้งแม่น่ะกินกันเลยกิน ชิมนิดหน่อยก็พอ ทำไมกลัวกินไม่ได้เนี่ย
เออย่านกินบ่ได้มื้อนี้บ่ได้แต่งอันแนวกินมา จำเจ้าประเดกไหมนะเจ้าประเดกขอแซ่บบักขนาดนี้ไหมนะต้องมาอยู่
ว่าข่อยพกมีดมาอยู่เด้
มาได้กินก้อนได้นี่
กินโล
พอได้สิปาไปเฮ็ดงานแล้ว
เลยกินเลย
พ่อกินแล้วเบรกคุยมาให้เด้อ พ่อไปหันหมอกับคุณ
ปลาแดกก็เมติ
เอ้า บ่เบิดเด้อล่ะ เอ้าหวมลงงอนแต่ขึ้นหวมสั่น
อันนี้มันใส่ปูมาได้นี่
เออแต่ใส่ปูม้าน่ะข่อยเทนข่อยเทใส่กระป๋องอีปูเจ้า
อืม
เบิดตัวสั่น
ใส่มางั้นก็ใส่น้ำปลาเอา
เออ โอ้แล้วเบิ่งของไม้มันเหียน่ะเบิ่ง
งั้นใส่น้ำปลาเอา
เออนั่นน่ะมันมีอยู่น้อยนึงอยู่นั่นน่ะ
พอไม่มีเก่งจะกินเยอะขนาดนี้นี่ลูก
มามา
ลูกเดียวก็ได้ยังเยอะนี่ เอากี่ลูก
เผื่อแม่กินไง
อืมแต่เดี๋ยวมันยังอยู่น่ะน้อยนึงมันเต้ มันกวนมัน มันกวน
เว้ยใส่อยู่ลูกทำนั่น
อืมไว้มันเหียนี่
พอมันได้กลิ่นไง เอามาคลุกรอมะม่วงก็ใส่
ก็ เย็น
นัวบ่เค็มหรือมัน
ไป
หนึ่งสิแม่
ที่มาเก็บจะเลี้ยงตรงมาหา อืม
ไปบ่ต้อง
เค็ม
เข้ม
เค็มหมู
เออ <laughs> มันต้องบีบบักนาวบีบยังใจยังไม่อยากเศร้าเข้มอยู่
เนาะ
อืม
เค็มอีกกัน
เข้ม
เค็มอยู่เลย พอประตูบ้านห้ามไปเค็มแบบนี้
เราซื้อมาเมื่อนั้นกินบ่ดี
ต้องกิน
กินแล้วก็พอ ตำน้ำมันก็เค็มให้ก่อนเนาะ เค็ม
ปลาทูหอมบานมันโอเคเข้มเลี่ยมแซ่บเลย
อ๋อคุณยอด ก็คือ
ร้านไส้กรอกร้านไหนอร่อยร้านยายแดงจึงขึงนะ
จาง
ไส้กรอกหมูอ่ะ
ไปแจกสมอง
กับอะไรนะ เลี่ยมเฮงเหรอ
ไปแจกสมองรัก
แม่สั่งในนี่มาเก่งรอจ่ายเลย
เอี่ยมเฮงอะไรอ่ะ
แม่สั่งแบบมีวุ้นเส้นด้วยแม่ชอบกิน มันมีแบบหมูล้วนกับวุ้นเส้น
ทำวุ้นเส้นมันก็ วุ้นเส้นมันก็ทอดไม่ได้เลย
ทำไมจะไม่ได้
ต้องปิ้งเหรอ
ได้เหมือนกัน ลองดูว่าอร่อยไหมมันมีแบบ แต่อีกเจ้าหนึ่งขาย ถูกอะ
มามา สีก็ไม่
โลละเท่าไหร่วะ โลละร้อยเองไส้กรอก แม่ก็เลยไม่มั่นใจว่ามันจะอร่อยไหมมันใช้ยังอยู่ชัยภูมิอยู่ ไอ้เจ้าหนึ่งร้อยหกสิบร้อยแปดสิบ แบบนี้ อืมไม่อร่อยเนาะ สองลูกเลยแม่ก็จะหาลูกเจ้าที่บักคักคือรุ่น ออกสามลูกซ้ำ
ไม่น่าจะไม่จำจะประเดี๋ยวเขาบนดูแค่
นะ
เพราะมันเยอะเกิน
อืมสองลูกด้วยนี่
ทำยังไงอ่ะ
บ่หลับกันนะสิเอาสามสี่ลูกโอ้ยแม่มีดมีพร้อมคมดิน เดี๋ยวคิดว่า อืมแม่ จำกับปลาทูนั่นจังตัดเปรี้ยว <laughs> เอาดีไปตัดเปรี้ยว <laughs> เสียดาย
บ่ชอบคนนี้นะผมจำเนี่ย
มันจะตกอยู่บ่ โอ้ยอยู่บ้านจะซักผ้าไว้โอ้ย ไม่รอผ้า
แซ่บไปเลยเนาะ
สองบ่ใช่
อืมแซ่บ เก่งจำจะไปเลยแซ่บแซ่บจริง
นี่ก็แซ่บอยู่
อืม มันไม่ใช่ไม่เหมือนกันค่ะ
บ่ มันก็ มันเข้มตรงนี้รสชาติความจริง
จำเจ้ามัน
แต่ฟองมันดีเกิด
นะ
แต่ฟองมันดีลงมา
อาหารมันลงเลยมันเหี่ยวมันสูงไหน ถึงขึ้นต้นทุน พอมันขึ้นเนาะครับผม
เนาะ
หักมันลงเลย
มดแดงมาจ่อย
บ่แม่น
มีห้างมดแดงให้ ไม่ใช่ว่าคือเฮ็ดส้มปลา ไม่เดือดเลย
น้ำนี่ก็เลย
ตกกันจะตกแห้ง ตกเพราะ มีอะไร
บ่เบิดซ้ำมันบ่
หมด
อืมตามนั้นเป็นอย่างตกก็เดือดเดือดเดือด
ปล่อยไว้ทำไม
แล้ว